สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso RTC นะคะ ขอบ 20 กว้าง 9 ออฟบวก 10 นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ทำสีมาใหม่นะคะ เก็บสีมาใหม่นะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ ชุดนี้นะคะ เดิมๆไม่มีซ่อมไม่มีอะไรนะคะ เก็บสีมาสวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมยาง 265 50 20 นะคะ ชุดนี้ปี 20 ค่ะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ยางดอกหนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ นี่ ยางดอกหนามากๆ ทั้ง4เส้นพร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาล้อแท้นะคะ Lenso RTC ขอบ 20 นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยจ้า ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ จ้า ชุดนี้สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ นี่ล้อสวยยางสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 22,500 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่สามารถนำล้อเก่าล้อเดิมมาแลกเทิร์นที่ร้านได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ นี่ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สามารถเข้าดูสินค้าใหม่ในเพจร้านได้เลยนะคะ จะมีลิงก์บอกเพจร้านนะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ นี่ชุดนี้สวยมากๆค่ะ นี่ ล้อสวยยางสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวมีชุดนี้นะคะ Lenso เหมือนกันนะคะ ออฟโรดสายลุยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ลงให้ดูนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ